พระเจ้าก็ติ้งมาเอาไว้ ลูกหลานก็ซื้อมาให้ กินไป หลานซื้อทุเรียนมาให้ ทุเรียนแพง
คลายมาก
ทุเรียนมันแพง ซื้อมาให้ก็กินไป ระวังเม็ดนะยาย
เม็ดก็โอ้ยเนี่ย
ยายกินทุเรียน
ผมลอง
วับ ร้านในเมืองซื้อมาให้ สามเม็ด กินไปแล้ว เหลือเม็ดหนึ่ง
ពណាក៏រកដៃបើជីទេ ទីនេះអស់ក្បាត់ នៅតាបៀមហើយ នៅតាបៀមហើយ
โอ้ย กี่ซี่รวยเบมហើយ
អុយ ប្រថាប់នោះពូ
ពូ ពូគេយកមកថ្មី។